มาสุงค่ะพี่ดาวเจ้าคือเมืองสลอยไตทั้งหลายทบ San Pai Mung ปกเสือตุน ในวันที่เก้าเลือนธันวาคมปีคริสต์ สองเหง สาวค่ะ วันไม่ได้มาโทรพวันมาดูตักกันดังของ YouTube เที่ยงวันหนึ่งบนว่า เอฟ ซี กูก็เตเปิดปันแหง รายการ ปีดาฮาตีเข้ามาตัวหันใจในมือเสด็จเต็กปันภายใต้วิดีโอ อันหันอยู่ ยามเดียว หันหิงเต็กหิงเทียงกำหนึ่งปองว่าปันแหงเยียวยาขี้ขยาลีงามอำว่ายามไหลรายการโพสต์ต่างข่าวปีดาวเฮาติเลยหันข่าวอันเล็บ ภายกว่ากำ สื่อค่ะ เอาฮะในหัวข้อที่หนึ่ง ก่อนตั้งเดียวค่ะดีกว่าอุปลองการซึกเฮาคามาอุบกันลอง เจจนา อันไตเฮาคาใกล้ตรงตักกัน ยอก็ใกล้ลาดกว่า เจตนานั่นมันป่องว่าสังเอนี่ อำลาดก็วนว่ากูก็ได้ฮู้ดี ปุ่งแตกมันเฮาคาขึ้นการขึ้นจ้องเมื่อหลู่เมื่อลองเนี่ย เฮาคาใคร ปุกจออันนั้นอันไหน หลักสองห้าอีสังสิมว่าเนี่ย ปอจะสังขารัตว่าอยู่ที่ตะกาเขา ใคร มีน้ำใจเจตนาเสปุกจอก้อย อำมักอำคันเนี่ย ก็ปองว่าสิคือค่ะล่ะ ปองว่าอำว่าได้เป็นการหลู่การต้านการหลู่การลองหรือการเนื้อย่องจ้ากว่าที่ไหนเพราะว่าเจตนานี่ก็มันอยู่ที่ใจเฮาค่ะ เฮาค่ะใครหลู่หนึ่งร้อยอันนั้นก็หนึ่งปากก็ไหลหนึ่งขันเศร้าบาทก็ไหล อันนี้อยู่ที่ เจตนาจ้า เจตนาอันว่าได้ ปอเฮาคามาด้วยเนี่ย การดีกวนเมืองในสเตทจิงไต้เฮาเนี่ย ก็ได้เกี่ยวกัน เจตนาอยู่ที่น้ำใจนั่นนะ ใครจอยก็หือ ใครเถียมก็หือ อ่ำจอยก็ไรอ่ำกั้มอ่ำทอกอ่ำแถม ก็อ่ำเป็นสังเนี่ยอันนี้มันป่องว่าจึงนั้น กวยกะปอคามาเตียกหนึ่งโดยตั้งการซึก ดังหือเดมีเฮียงหลงเฮียงหลัง เฮียงซึกหลงโหเสียนมัน เป้าซึกเจตนากา มันเตมีมาอะไรอยู่ฮะปีน้องหูปันแหง ซึกเจตนาอันว่าได้ ปุ่งแตกมันกวนนวานมีปากก่อ หนึ่งก่อในมันติมาอยู่ฮะ อันนี้พี่น้องเขาวันกันทัดสร้างทัดสางได้ลูก เจตนาอันว่าได้ เขาใครเฮ็ดเขาใครไรเขาใครเป็นเขาใครกว่ายิบเล่ามันเสด็จตึกผู้เขียนอยู่ฮะ ลองวานลองเมืองลองเพียนลิ้นลองเจือจัดจื้อไหนเนี่ยมันไหลเอาตัวเอาโหเจอ สิแลเรียกเอา มันได้เปลี่ยนไว้จังไหน กับนั้นพี่น้องเขาวนได้หลีๆล่ะ อยู่ที่ใจเจตนาก้อย เฮาขาได้อ่ำเก็บอ่ำมักอ่ำคันเนี่ย เตไลซึกมาโหเฮงโหหมื่นเลยโหเสียนมันไหลอยู่ห่า วนด้วยหลีๆฮะ เพราะว่าเจอเจตนาว่าได้ได้เมืองหนังสู่เจ้าก็หลีเสียนไปเมืองก็อย่าเฮาคาอยู่เนอคู่เนอเวียง เอาตัวรอดทั้งเผอทั้งมันก็เย่าอย่าขี้ขาลีงามย่ำจ้า เฮาคาใครจอยก็จอย อ่ำใครจอยก็อ่ำโลจอย อยู่เย็นเย็นอยู่สี่สี่ ป้ากวนตั้งนำตั้งหลายโหหมื่นโหเสียนโหล้านกวนตั้งเมืองกวนตั้งเมืองเนี่ยอยู่ที่ใจเจตนาใครเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดก็เปีหังเนี่ย เดี๋ยวเมืองไทยทำที่ไรเมื่อไรขนาดนั้น เตจุงจันวันเลือนปีมันกว่าแท่ง ครึ่งอยู่ห้า ปีดอเขาวนด้วยแหละ เพราะว่าอยู่ที่ใจเจตนาสู้ก้อยเนี่ย เมื่อเราเขาคาอยู่ในคู่ในเวียง นะขี่รถขี่กาเฮ็ดเฮือนเตียวเตียวว่าอยู่ลาเซียวห้า จอกเมห้าตวนตีห้า ป้าว่าเอาเจตนาในจ้างกว่าไอ้สังมันหล่ะ อยู่ในคู่ในเวียงให้ขี่กาแห เสเวียนตาลำมือนัง มานตาเสียนไปเมืองเสือเนี่ยฮอกาเข้มเข้มแห เป็นสัตว์เทลาปานอยู่ในเวียงแห นอนเหนือกูเงินกูคำแห หันนางยิงหางหลีหางเล่าอันเกี่ยวเข้านั่นก็ป้าก็หยอบยอยาก็หยอบยอฮะเนี่ยเมืองคงกลางเมืองนี่ป่านนะว่านั่นก็หันกำเดียวไล่กำเดียว ก็เจียงไหนฮะ เอาใจเจตนาสู่ว่าก้อยใครมาก็มามาก็เป็นสังเนี่ย ไล่ตึกเอาวันยื้อเอาขึ้นเมืองลืบเขียนเรื่องอันว่าเนี่ยเจ้าลองว่าเจตนาเนี่ยถ่อมด้วยในเป็นความห่างหลีติ เป็นภูมิน้ำเจอเปิดผุยกว้างได้ติ ก้อยกะเฮาถึงยังอ่านในยังหมายเนี่ยแน่ ปอเจ้าว่าซึกเจตนาเนี่ยแน่ มันตีหยับตาเฮาเออ มันเดจุงจะเอาข้าวมันหึงกว่าเออเนี่ยเสียนไม่มึงเด็กใครลาจึงนั้น ปีดอเขาวนได้เลย ป้าเวลาได้สู่เจ้าว่าอยู่ที่เจอเจตนาก็ใครกว่าเฮ็ดซึกก็ความใครกว่าก็ อยู่เจ้ามีน้อยมีนางเนอคู่เนอเวียงกันสิได้หยบยอหยบยอไปแล้วเนี่ยสู่เจ้าใครกว่าเฮ็ดซึกก็ฮ่า วันกันวนด้วยลูก เพียนลิ้นวันมึงอ่านว่าได้ กูก็มีปุ่นพรเออกูก็มีนาตีเออ ตั้งหูเลยป้ายหันไต้เฮาค่ะจันทันการเมืองนี่เนี่ยมันมีเอนะเออเนี่ยกอบนั้นเลยโลใจอาณาอ้อจ้า กอบนั้นแหละโลใจปักเปิง อันมีมาเลยโลเลยสืบเฮ็ดกว่า แต่เฮามีซึกเตรียมวันเตรียมเมืองหูเสียนมันนั่นเนี่ย ใครลาดว่าตับซึกจึงได้เอาคานั่นถูกลีไลเก็บซึกห่าวห่าวแห้งแห้งอ่ะ การเก็บซึกอันว่าในมันผิดฮะย้อนเบื่อว่าป้อเกิดเนื้อเพียนลิ้นนั่นนั่นเนี่ยตื้นที่ได้เกียรติขี้เลเฮกังตื้นที่ได้เป็นโหเป็นอินเฮียงลงตาเพียนลิ้นวานเมืองเนี่ย ในลุมฟ้าเนี่ยว่าเมืองเหลอเปิ้นก็เฮ็ดกันจึงนั้น เกิดมาเหนือนางลิ้นเย่า ดังฮือที่ได้ ตอบเตียนขึ้นกุ่งคุณหมุนเงาวานอึ่งเมืองอันว่านั่นเมืองเหลอไผก็เฮ็ด กับนั้นกูเจ้าขึ้นเกิดเอาเนสเตทจึงได้เนี่ยอย่าปีเปิดเจตนาจึงนั้น วันมื้อไหน อยู่ที่รายการปกเสือตื่นนั้นเป็นรายการของคนเมืองไทย ย้อนตึกโซนเห่อตับซึกอาเซียนของเสียวขึ้นจึงไทยเนี่ย ให้เก็บซึกปันหาวหาวแห้งแห้ง เตือนเตหลุไรเฮ็ดเฮ็ดไร กูก็มีปุ่นพรอ่ะ ป้อเกิดเมืองเปิ้นห้อมว่าป้อเกิดเนสเตทจึงได้เฮาค่ะตื้นหลุไรเฮ็ดอ่ะ ตื้นหลุไรจอยกันน่ะ เมื่อตุกก็จอยกันหยาเปอจอยกันหาบจอยกันเฮ็ดเด้อ อาจจะเมืองไทยก้อนขอขึ้นใหญ่มาสูงเอาวันกันลูกเมืองเขเมืองไทยเมืองอเมริกัน ปลายเขาเมืองใต้ขึ้นพอพอเพเพจังไหนแน่ พร้อมปันเนี่ยอันนี้มันหลุเลยมีจังนั้นเด้อ อันไหนฮะ ปันแห้งเต็มตีเต็มทน ให้เก็บซึกหาวหาวแห้งแห้งอีกหนึ่ง ตาวันตาเมืองยก็ตากูเจ้าคือ อันไหน เจจนาถ่อมไว้ ย่าก็ คึกเข้มกุ้ยกา ตาให้เจียวถึงตียอดฮอดดีไป เยืองอันเลยเยืองหมายนั่นเนี่ยมันไก่ป่นตีนะ สืบเสียได้ ให้ผู้ใหญ่คนหลงอาเซียเท่าคานั่นคัดใจ ตึกโซนมาหูใจคนเมือง ซับแรงหนีคนเมืองย่าก็เอาซึกนำนำ ให้โคลายนั่นเต็มบ้านเต็มเมืองอันไหนกุ้ยเตมีอาณาอจ่าเสไดอุบเปิงพองงามบ้านเมืองให้กูเจ้าคือนั่นไล่อยู่โฮมเงาเสไดเพ่งเป้งกันกว่าเนี่ยวันมาได้อยู่ที่ไหนเส ย้อนปันเฮียเลยตึกโซนว่าเก็บ ซึก อำว่าในคูในเวียงเอา ดังเมืองอันไหน มีสุนเต็มที่ เต็มทนค่ะ สืบเสได้ครับเรื่องหัวข้อที่สอง เตมาอุบขึ้น ข่าว อันไตฟรีดอมโพสต์ต่างไว้ ถึงมาวันเมื่อใดก็จะได้ว่าเป็นข่าวลือหลัง เมื่อวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบเนี่ยป้องว่าเสียงเหลือนป่วนมาในอันซึกมันตับสายลมสองก่อยายื้อตาย เหนือเส้นทางเก่าเมียวตี อันยืดยาแหมตายยื้อตายในเนี่ยสืบสินั่นมาได้เป็นเย่ห้า ซึกมันเขาห้าในก็กดทัดในพื้นที่ กว่าพื้นด้วย โตกวนตายสองก่อซึกมานั่นเนี่ย หมากซ้ำแตกเนี่ยก็เฮ็ดให้ตายก่อตายกองเป็นเพจพุงกว่าแทงตั้งนำเลยทั้งหลายเนี่ยมาเนอปืนตีนั่นอ่ำเป้งป้อใจสิมกา โฮมปาซึก ปีรุจิตนั้นก็ซึกเป้าเหรียญลิน บี จี เอฟ อันเฮาคาฮู้จักกัน เมื่อวันที่หกเดือนเก้าปีคริสต์สองพันยี่สิบเนี่ยมาเลย บี จี เอฟ นั้นไล่โฮมกันเสด็จกวาดล่างนาลินฮาวฮาวแห้งๆ เมื่อกวาดล่างนาลินอยู่ในเนี่ยเอาว่าได้เป็นตั้ง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ อันเป็นย่างเขาเนี่ยอันเขาส่งสายซึกเขากว่าตรงหนึ่งอยู่ปัดตอนนั้น และมีตีลือปางเศร้า กำไหน มาลาดว่าเนอปืนตีจะไหน ตื่นเต็มได้อยู่ ตื่นเตเลยถอยก็ถอน มันก็เอาไพ่ขีดอันสิได้หุบเอากำลังลังสิได้ที่เราไพ่ลูกใหม่กว่า ย่างเขียนอยู่อันตรงหนึ่งกว่าปัจจุบันนั่นเนี่ยก็อำไลข้อสั่งอำไลอามิงตาได้ยื้อย้อนเพราะว่า เอ็น ซี เอ ปีน้องโหปันแหง N เพราะเป็นความใต้ก็บอกว่า N C ก็เย็น C C A ย้อนบัวมี A ก็เลยว่าเอ่อเพราะเป็นความใต้เฮาค่ะ ก็ไม่เลยถอยฮะเนี่ย ถอยก็มาที่อยู่ที่เงาจริงเขา เมียขว้างได้ยื้อ ปอยื้อก็ เอ็น ซี เอ แตกปอแตกก็ต่างภายก็ จางยาหมักต้องเหลียงเนี่ยกับนั้น มาในปอเฮาคามาตัวเนี่ยติเลยว่าเลียดไว้ ติเลยว่าลายลิกล็อกเลยจิกคิกจอกฮอกจ้ากว่าจะในมันโมเลียนไว้ เฮ็ดแกงเอาก้นเขาตายสองก่อก้อยฮะเฮ็ดให้ยางนั่นป้อเลยถอยถอนออกในพื้นที่ ว่ามีจุ่มก่อการให้มีกูจุ่มจะได้ละอันมาลักยืมหัวจุ่มเหลาเผาเนี่ย ไทยห้องว่าจัดฉากหรือสร้างสถานการณ์ เฮ็ดให้เงาลายมันหลากหลายหนังฮือเตลืบล้ำเลยลืบห้ำจุ่มยิบกองกลางอันอยู่เพราะตอนนั้นมันนัง เค เอ็น ยู ปีนอหูปันแหง เอาตื้อตั้งนั่นเสียแลกวาดล่างนาลิ้นเขียนอยู่เขาก็เลยถอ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 ยกว่าดีเงาจริงเงาจริงเขาอยู่ที่แล้วเด้มหูค่ะ อันนี้ฮะ ป้าคามาตัวในลายอันมันเจอตื้ออยู่ในเฮ็ดแกงเอาก้นเขาตายสองก้อกุ้ยเนี่ย เมควักควักลำ เป็นลองเปลี่ยนตังเสียไร ไรน้ำตอนพรดีเลยก้นเขาอันตายกว่า อันไหนฮะนะ อาว่าเมืองเหลอว่าเมืองเผอฮะลองเรียนจื้อไหนเนี่ย ตีเลยว่าปืนหมอเรียนไว้ ก้วยการในจุ่มลูกพื้นไตจ้ากว่าจื้อไหนอำไปมีจุ่มเหลอดีว่นเยอะก็เฮ็ดไหล สืบเสนั่นเมื่อมันหันว่าก้นเขาตายสองก่อโฮมป้า บี จี เอฟ ซึกมันกวาดล่างนาลิ้นจอมกันเนี่ย เมื่อเขียนอยู่เขาไล่ถอยจ้ากว่าจื้อไหนกว่ากว่ามามา วันหนึ่งเนี่ยเขาจางมาเอาก้นเขาหาลายจอมผังคง ตั้งเมืองไตพ่อง กวนเอาหาลายจื้อไหนเออหายกว่านั่งเลยเต็มหัวสูดีเลยสุดเลยดีเลยถอยเออเนี่ย ป้อไรหนึ่งก็ไล่สองป้อไรสองก็ ไล่สามไล่สี่เนี่ยอันนี้มันเป็นดอกลายเลยไปว่นมันเพราะว่ามัน เตอตอนไหลๆน้ำตอนพอดีมันอยู่ป้อไหนได้มันตึ้งได้เฮ็ดกว่าอันแล้วอ่องปีมองมองตื้นเกียกเนี่ยอันไหนมาตุ้งตักพี่น้องปันแหงไว้ลอง บี จี เอฟ ยาก็ซึกมันกวาดล่างนาลิ้นเฮ็ดเอาซึกยางบ่ไหล ถอยถอนค่ะ สืบเสียได้เฮาคามาด้วยในหัวข้อที่สาม หลากหลายห่าวแหงกวนเมืองน้ำตาย่อยหวักอึง กวนเมืองยาระยาผือแลคานเจอเนี่ย ที เอ็น แอล เอ จุมตาพุงเกี่ยวเขาตำเปิงอุบเปิง เนอปืนดีเมืองเย็น เจเวงน้ำตู่ กองเก อีนาย เนอปืนตีนั่น ตำเปิงอุบเปิงไว้เย้ายาขี้ขาลีงาม ป่นมาหลายวันในเก็บซึกหาวหาวแหงแหงในปืนตี จ้ากว่าจึงไหน เขาวางเปิงนั้นก็ตำเปิงอุบเปิงในย้อนบัวมีปีไอหลงเขาอันอยู่ด้านหลังนั่นถอกขามได้ปันแหง ว่าเมืองใต้เฮาคาได้ว่าได้เป็นตั้งตั้งย่านห้าตั้งลาเซียวห้าเมืองน้ำตูห้าเมืองเหยียนห้าลอยลงน้ำสันห้ากว่านาดังเหนือเนี่ยเฮาเป็นเมืองลอย เทียเอเขาได้มีเมืองลอยขึ้นมาอย่างฮะเนี่ย พอเขาตัดปุ๊บ เขาเก็บ ซึกในพื้นที่อันเขาตำวางเปิงไว้ วันลอยมีแต่ละวันใต้มีกันแล้ววันเจ้าคือมีแต่ละเขาได้เก็บหมดอ่ะจู้ซึกกันในน้ำน้ำเยอะก็ตัดเอาเมืองใต้เขากว่าลอยลองอันขางเขียอีเขา ใครไล่ใครเป็นเยอะก็ทอกขางปันแห้ง ตาพุ่งจ่อใต้ม่วงเขาได้เจอเหยอะจึงไหน ปีน้องหูปันแห้งอันไหนหัดตีกว่าที่มา ข่าววงในเนี่ยเตียกเลี้ยงอยู่หาวันมาแน่ เวกาเขาดีเฮ็ดไรฮะ อ่ำเฮ็ดไรฮะ น้ำกัดตีถึงฮะ อ่ำถึงฮะ ว่ากันเที่ยงกำหนึ่ง เขาใครเถียกเอา แผ่นดินสเตทจึงได้ตั้งเหนือนั่นเป็นเมืองลอยกว่า เป็นเมืองเทียนเอ อันเตปอปอกอะไรมีมาหอคำหลงต้าพงเกี่ยว อันนี้ ตั้งได้เขาเนี่ยวนไว้จังไหน กุ้ยกะปอคามาด้วยในเมื่อหนังหน้าที่ เอส พี พี ปาร์ตี้เมื่อสูงจึงได้ตับซิโคเขียววันให้อันยามต้งหนึ่งกว่ามา เทียนไอจุ่มตาพุ่งเกี่ยวเขาอ่ำต้วยหันอ่ำมองหันแหลมสร้างกิน สิได้เก็บซึ่งในพื้นที่เขาเต็มตีได้เต็มทนเขาก็ฮัดตักเสียงฮัดถิงย่าก็ถอยถอยถอยจ้ากว่าซึ่งไหนเนี่ย จางมีมาอะไรอยู่เออเมืองลอย จางเปลี่ยนกว่าอะไรอยู่เพราะคาต้วยตื้อตั้งหมดเหลือแต่ อันเปลี่ยนอยู่ไว้ วันมือไหน เฮ็ดสังอาเนี่ยที่ไรจุ่มตาพุ่งเกี่ยวเขาก่อตั้งมาก็ปอคามาตัวเนี่ยที่ไรหมอกสิบเอ็ดปี ปอปอกันตั้ง รักแข่ง กึ่งกลางมีแหงซึกขึ้นมาหลายเหง ปอมาแตกเนื้อเงินตั้งแหงที่ไหน ย่อก็แหง แอดพีพีวันให้เนี่ยกว่ากันผ้าเลลินฮะ กว่ากันก็เหมือนก้นขี่ซอกตีในก้นขี่เฮือมิน วันให้ในเนี่ยเฮียงตึกในปอคามาด้วยในสองเหียงเนี่ยมีฮะ กวยกาตั้งอันหมู่ทามเขาดังซึกก้นใจเขาเสียในเนี่ยป้อโฮมกันหมดหมดเตมีสองเหียงห้า ถึงสามเหียงกันนั่นกวยอันนี้เฮียงซึกของวันให้ ป้อที่ไรจุ่มตาพุ่งเกี่ยวเขามีสี่เฮียงปลายสิเวียดตึกป้อไหนได้ ตาได้เฮ่ซึกลอยไรอันว่านั้นก็มันเป็นไร กับนั้นปันให้หัวเทียนอีเขาได้ค้างอยู่ด้านหลัง จุ่มตาปองจูจะได้ถอกขามได้ปันแห้งเนี่ยตาเขาได้โตสู้ได้แข็งข้อสารคัดเข่งตาจ้ากว่าจะเนี่ยอำเปลี่ยนไรเขาหัวแห้งเนี่ยมันมัน โตสู้ลอยมันได้ละลายเอาเนี่ยแหละ ตาเย็นสี่สี่เตลีกว่า เพราะว่าต่อสู้ว่าไหนก็ตีลู่เหย่อซุ่มหลงเนี่ยวันให้ได้ตีว่นจังไหนก็ไร แล้วได้เปลี่ยนตั้งออกตีลีปุนตาเขาก็ไร ปีน้องโหปันแห้งย้อนไปว่าอาณาได้แห้งกองในมันเปิงกันแก้มนะ ออกออได้ป้ายว่นก็กว่ากันแก้มนะฮะ ต้าพงจ่อเนี่ยที่เรียกว่าออกออลีต้าไอ้ม่วงเขาเยอะก็ในซึกร้อยเลยอันกว่าเฮียนอ่องซิบด้านจ้ากว่าซึ่งนี่ก็ที่เรียกว่าเป็นเซียนหนุ่ม กาปานมือเดียวออกออเขากว่าไกลไว้ อันนี้อันลีอ้ามก็อ้ามอันลียองก็ยองอันลีเซ่ก็เซ่อยู่ อันนี้ฮะ เฮียอะไรเปิ้นปรุงขึ้นมาแก้มน่ะเปิ้นเคยตัดเอาเมืองได้เฮากว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเมืองลอยเขาล่ะเนี่ยตื้อตั้งมันปั่นไหลเมียวฮะ มากองจิ้นยามขางถูก นะเก็บซึกในพื้นที่ห้ามเปลี่ยนในพื้นที่ เอส พี พี เอส พี พี ก็พัดตักเสียงย้อนซึกเอนี่ก็ถอยปันพ่องในพื้นที่จ้ากว่าจะไหนเขาจังไรตำเปิงไว้เหมือนของเมืองเย็นเวียงน้ำตู่ อีนายกองเกจ้ากว่าจะไหนลอยเขาชุกหมดเดียวหาวันมื้อไหน มีอาณาเต็มตีเดียวหา อันไหน ปีดาเจ้าคือเมืองสลอยวันมื้อไหน หลีข้อขมและหลีมองเจอจอมจุ้มซึกอันกวางปูกวางปลาอ่ำหู้ดังออก เหมือนก้น ตกน้ำปางลายเสียแลอ่ำหัวผังมันอยู่ดังไหลฮะลุยอยู่ปุ่มปามปุ่มปามพอแห้งโอนก็จมน้ำพอจมน้ำก็หญ้าปลากินนั่นนะอันไหนตีมาลายในกุ้ยเนี่ยหมางจุ้มจุ้มเมืองใต้เนี่ยเป็นไว้จังไหนเตรียมลาเดียวว่าจุ้มเหรอว่าน่ะพี่น้องเขาดีปองใจอันไหน มาตรงทักกันไว้ว่า ที เอ็น แอล เอ ตีเลยว่ามาเฮียงตีในกาปานยามอยู่ น้ำตู้ กองเก อีนาย จ้ากว่าสิเนี่ย เปิง วางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บซึก มังมาย่อ อ่องมาย่อ บางจุ่มแด่ ปอกให้ตรงตัก กำตีว่าเออกว่าอยู่ภายพุ่นเฮ ซับเลี้ยงตั้งนั้นเดียวมันจะ รายการนั้นเป็นรายการของคนเมืองใต้เลยลาดลองเตะเตียกนึงนี่ลองเตะ เผยถอยปันเผยปันตื้อตั้งให้เลยเก็บซึก เผยซ้ำอยู่ตั้งหลังสิเลยจู้กองจู้กลางปัน ให้ เตียบเอาเมืองใต้เฮา ปอดห้องเลยเปลี่ยนเมืองลอยกว่านั่นเนี่ยเฮาปีดอเขาเลยด้วยหันดีเนี่ย ยาก็เลยปองใจที่ไหนยาก็หาลายแต่ได้เกียดขี้ให้กังไว้เพียนลิ้นเจ้าหอเสียงมึงหมอกขาวเมานางฮือ เต็มย่อยเต็มเยี่ยมจึงนั้นฝากไว้วันเมื่อไหร่ค่ะ อ๋อแนวข้อที่สี่ เฮาค่ะมาตรงตักกัน ข่าวอารากันนิวส์อ่ามันก็ข่าวของระแข่งโพสต์ต่างไว้ เมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบในซึ่งมันตับ มาหกหก ไล่เอากองลงเสียได้ยื้อเข้ากว่าในวันตีหนึ่งกวยกะหมากนั่นซ้ำกว่าตกเสือตีหงเฮียนหลังหนึ่ง เฮราคู่สอนและลูกเฮียนตายทั้งที่สามก็ในจีเวงยาเซตองเมืองรักแข่ง หมากลงตกใส่เนอหงเฮียนเนี่ย อ่ำเตอร์กวนก็เป็นไรฮะปีดองหูปันเนียงย้อนสั่งฮะ หงเฮียนอันว่าเนี่ยแต่เลยมีครูสอน แต่เลยมีลูกเฮียนฮะอ่ำจะว่าหงเฮียนห้ามเป่าซึ่งนั้น เป็นตีสอนลิกสอนลายหาป้ายปิญญา ตีเมืองรักแข่งยาเสตองในเนี่ย มานปล่อยมาเข้ากว่าปุ๊บ ตายทั้งทีก็เหลือสามก้อนเนี่ย ตายเสมก้าเนี่ยแคบห่างตัวตายป้าเนี่ยวนว่ากูก็ตีไรหันกันอยู่เป็นนางยิง เป็นคนใจ ลีข้อขมในลีมองเจอที่ ยาก็อันหมัดเจ็บแทงเจ็ดก้อในไล่ หอบไล่หามกันเสียได้โต้ส่งห้องยาก็มีแทง ตั้งนำเลยทั้งหลายเนี่ย อันไหน กวนเอาปืนตีลาดว่า อามจะว่าเป็นปางตึก อามจะว่ามีซึกเอมาอยู่ไว้นวันเนนาจอมหงเฮียน เสแลขิงต้าตับโดซึกมันซึ่งนั้นนำจะ มันทางเถิมว่าในวานเลหิมหงเฮียนในจางมีจุ่มเอเอระแข่งจุ่มทุนแม่แหนงเขามามกเลโซ่อยู่ไว้ กับไหน ไล่เอาหมากลงลึงเข้ากว่า ในวานกวยกำอันยื้อหงเฮียนนั่นก็ ไอ้นุ่งผ้าตรงนั้นปล่อยหมากอ่ำแม่นห้าเจียงหืมหู้หากว่าตกใส่หงเฮียนตียาเซตอง ปาตกใส่ปุ๊บ คู่ใดลูกเฮียนตายกว่ากำเดียวเนี่ยลีข้อขมลีมองเจอที่ที่ว่า จุ่มเลิงเจิงจุ่มยาวันเกาเมืองเนี่ยจุ่มมองอะไรลิบอันว่านั้นเจ้าคือเมืองสนลอย ก็ได้ยามยากันเยาเตียบสี่เตียบเฮาฮาก็ยามพันกอบนั้นถึงมาเมื่อเดียวเมืองราแข่งก็เป็นพื้นเป็นไพ่ ยาก็ไล่เสียงกามสุดหมุนตายย่อนเจ้าคือไปยินหนองเจ้าคือนี่ปีดอยันกุงเขา ตั้งนำเลทั้งหลายเนี่ยอันไหน มาต่อไต่ใครนี้กันไว้ว่า มันตึกคาเหียมตายหมักปล่อยใส่หงเฮียน ยากาเฮ็ดลูกอ่อนหงเฮียนครูสอนเขาเสียงกามย่อน เจ้าคือ ปู้อันนั้นก็งาปีเขาอยู่ วันมาได้ลองข่าวย้อนตรงตักพี่น้องปันแห้งไว้ พี่น้องเขาอันอยู่ดังเมืองเขเสได้กำเทียมเข้ามา ชื่อห้องว่าหอมหนุ่มจ้างห้อง สองปากยัน น้องสาว San Pai Mung จูข้าวเมืองขี่ สองปากยันเงินเขเหมือนกันเนี่ย อันนี้ปอออกว่าสิ่งเหลือในตีขึ้นกว่าหนึ่งร้อยเทียงกำหนึ่ง เลยลอง กำเทียมแลจอยเทียม ผู้พึกการเฮ็ดการตาเพียนดินวานเมืองอยู่ที่ในเส เอากงมุนเยอะน้ำต้องตักพี่น้องปันเทียงไว้กันได้ก่อนมาสูง ตั้งสิ่งค่ะ